สวัสดีครับ เวลาที่เราได้ยินคำว่าชัยชนะเนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวส่วนใหญ่ก็คงเป็นการเอาชนะคนอื่นใช่ไหมครับ แต่ว่านะคำสอนจากหลวงปู่เทสก์ เทสรังสีที่เราจะมาคุยกันวันเนี้ยจะพาไปทำความรู้จักกับชัยชนะอีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นชัยชนะที่เขาว่ากันว่ามันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือชัยชนะที่เกิดขึ้นข้างในใจของเราเองนี่แหละครับ ครับ ผู้ใดชนะข้าศึกคือตัวของเราคนเดียวได้แล้ว เป็นผู้ประเสริฐกว่าการชนะชนหมู่มาก นับเป็นพัน โอ้โห ประโยคนี้นะครับที่เป็นหัวใจหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย มันเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากๆนะครับ แล้วก็มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เราเคยมีต่อคำว่าความสำเร็จหรือความขัดแย้งไปเลยก็ได้ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย มาลองหาคำตอบกันดูว่า แล้วชัยชนะที่แท้จริงเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งตามคำสอนนี้นะครับ บอกเลยว่าชัยชนะที่มันยั่งยืนแล้วก็มีความหมายจริงๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่แบบที่เราคุ้นเคยกันเลยก็ได้ครับ คือปกติแล้วเนี่ย เวลาเราพูดถึงการชนะใช่ไหมครับ ภาพในหัวมันก็ชัดเจนเลยนะ ก็คือการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างนอกตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการแข่งกีฬา การเถียงกัน หรือแม้แต่การต่อสู้กันจริง ๆ ก็ตาม แต่ลองหยุดคิดตามกันดูสักนิดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมรภูมิรบที่มันยิ่งใหญ่ที่สุด มันไม่ได้อยู่ข้างนอกล่ะ ถ้ามันกลับเป็นสงครามที่เกิดขึ้นข้างในใจของเราเองล่ะครับ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ของคำสอนนี้เลย แต่นั่นก็พาเรามาสู่การเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากๆ เลยครับ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างสองสมรภูมิรบครับผม สมรภูมิภายนอกกับสมรภูมิภายใน ความต่างของสองสมรภูมินี้เนี่ย โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับ คืออย่างข้าศึกภายนอกเนี่ย พอรบกันเสร็จ แพ้ชนะกันไป มันก็จบต่างคนต่างไปใช่ไหมครับ แต่ข้าศึกภายในนี่สิ มันต่างกันเลยครับ ไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราแพ้หรือเราชนะ มันก็ยังอยู่กับเราตรงนั้นแหละครับ ไม่ไปไหนเลย เรามาขยายความเรื่องข้าศึกภายนอกกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ลองนึกภาพตามนะ อาจจะเป็นคู่แข่งในสนามบอล คนที่เราเถียงด้วยในที่ประชุม หรืออาจจะเป็นใครก็ตามที่เรามองว่าเป็นคู่ปรับนะครับ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพอเรื่องมันจบ ความขัดแย้งมันคลี่คลาย คนพวกนี้เขาก็หายไปจากชีวิตเราแล้ว ทีนี้พอหันกลับมาดูข้าศึกภายใน โอ้โห อันนี้คนละเรื่องเลยครับ เพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิดฟุ้งซ่านของเราเอง อารมณ์โกรธ ความโลภ หรือนิสัยบางอย่างที่เราไม่ชอบ ศัตรูพวกนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของเราเลยครับ แล้วมันก็จะอยู่กับเราไปจนวันสุดท้ายของชีวิต โอเค แล้วทำไมล่ะ ทำไมการรบในสนามรบข้างในมันถึงได้ท้าทายกว่ากันนัก คำตอบมันซ่อนอยู่ในธรรมชาติของสิ่งที่เราเรียกว่า จิตที่ไม่เคยหลับใหลนี่แหละครับ ในคำสอนนี้ชี้ให้เห็นความต่างที่น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ คือตอนที่เรานอนหลับเนี่ย ร่างกายมันได้พักผ่อนใช่ไหมครับ ตาเราก็ไม่เห็น หูเราก็ไม่ได้ยิน แต่ว่าประสาทสัมผัสของใจเนี่ยสิครับ มันไม่เคยได้พักเลยนะ ต่อให้ร่างกายจะมองไม่เห็นหรือไม่ได้ยิน แต่ใจมันยังเห็น แล้วก็ยังได้ยินทุกอย่างอยู่เสมอ
ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยก็คือ ไอ้เจ้าประสาทสัมผัสของใจเนี่ย มันเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ มันคอยรับรู้ คอยตอบสนองอยู่ตลอดเวลา ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันพักเลยจริงๆ
ตรงนี้เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ เพราะมันกำลังบอกเราว่า โลกข้างในของเราเนี่ย มันอยู่เหนือข้อจำกัดของร่างกายไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะขนาดว่าร่างกายแตกสลายไปแล้ว แต่ใจหรืออายตนะของใจเนี่ย มันยังทำงานได้สมบูรณ์ทุกอย่างเลย นั่นแหละครับที่ทำให้การเอาชนะใจตัวเอง มันกลายเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิต
พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ ภาพมันก็เริ่มชัดขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ว่าทำไมการเอาชนะโลกข้างในของเราเนี่ย ถึงถูกเรียกว่าเป็นการพิชิตที่เหนือกว่า เพราะมันคือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าจริงๆ ครับ สรุปก็คือคำว่าชัยชนะภายในที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันก็คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือการเอาชนะจิตใจของตัวเราเองเนี่ยแหละครับ
และนี่แหละครับคือความท้าทายที่มันสุดยอดยิ่งกว่าชัยชนะภายนอกไหนๆ เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะว่าศัตรูตัวฉกาจที่สุดมันอยู่กับเราตลอดเวลาไงครับ แล้วสนามรบที่ว่าเนี่ยมันก็เปิดอยู่เสมอ ไม่เคยมีวันหยุดพักเลย และทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่ข้างในตัวเราเองนี่เอง เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยนำเรากลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับว่า แล้วใครคือข้าศึกตัวจริงกันแน่ คำตอบของคำถามนี้ บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในใจของเรามาตลอดก็ได้นะครับ
ครับผม และสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ก็มาจากคำสอนอันทรงคุณค่าของหลวงปู่เทส เทสรังสีแห่งวัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ